ตอนที่ 5 เจ้าหญิงแห่งโชคชะตากับเลเวล 999 เฮ้ย ลืมไปเถอะ อย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้เลย ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชอบชื่อนี้ แต่มันก็เป็นชื่อที่ดี กรุณาเลือกตัวตนของคุณ 1. เจ้าหญิงแห่งโชคชะตา 2. สามัญชน ค่าศักยภาพของคุณเพิ่มขึ้น 10,000 และคุณสมบัติพื้นฐานของคุณเพิ่มขึ้น 10 เท่า โอ้ เจ้าหญิงแห่งโชคชะตา นี่มันจะทรงพลังเกินไปแล้ว ดูเหมือนว่าเป็นผู้หญิงก็คงจะดีเหมือนกัน ฉันไม่ต้องการเป็นผู้หญิงนะ เอาล่ะ อันถัดไป กรุณาเลือกสายเลือดของคุณ สายเลือดมนุษย์ระดับต่ำ ค่าเริ่มต้น ใช้อุปกรณ์ระดับประกอบฉาก เผ่าพันธุ์ ปีศาจ พระเจ้า มนุษย์ โลหิต นางฟ้า ว้าว กรอบใหม่ปรากฏขึ้นมาแล้ว การเลือกสายเลือดของตัวละครในที่สุดก็ถึงจุดสำคัญ ขีดจำกัดเริ่มต้นของระบบสำหรับสายเลือดมนุษย์นั้นต่ำมาก ซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการโจมตีปีศาจอย่างแน่นอน เผ่าพันธุ์ กรุณาเลือกสายเลือดของคุณ สายเลือดมนุษย์ระดับต่ำ ค่าเริ่มต้น ใช้อุปกรณ์ประกอบฉาก ในการเปลี่ยนสายเลือดสามารถใช้หินสืบสายเลือดแบบสุ่มได้เพียง 100,000 ก้อนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม หินสุ่มสายเลือดชนิดนี้ไม่สามารถใช้ได้กับคนทั่วไป และมีโอกาสในการเสียสายเลือดระดับกลางถึงระดับสูงมีน้อยกว่า 10% แต่ว่าตอนนี้ฉันมีค่าโชค 66 เท่ากับจักรพรรดิยุโรป ฮิฮิฮิ ตั๋วสุ่มรางวัลที่แจกก่อนหน้านี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย ใช้งาน ระบบยืนยันการใช้ตั๋วสุ่มรางวัลและการสุ่มรางวัลเริ่มต้นขึ้น ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้รับสายเลือดเผ่านางฟ้า เผ่านางฟ้า เผ่าพันธุ์อันทรงพลังที่ทะลุทะลวงผ่านท้องฟ้าจากจักรวาลอื่นๆ เผ่านางฟ้าอาศัยอยู่บนเกาะนางฟ้า เผ่านางฟ้านั้นมีเสน่ห์สูงมาก และมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด เผ่านางฟ้า ฉันจำได้ว่าเผ่าพันธุ์นางฟ้าคือระดับสูงที่สุด และจะปรากฏตัวในช่วงท้ายเกม ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ที่สวยงามเท่านั้น แต่ความแข็งแกร่งก็ยังทรงพลังอย่างมากอีกด้วย ฉันเคยเห็นเผ่านางฟ้าใช้ดาบระเบิดนิวเคลียร์ ฉันไม่เพียงแต่เห็น แต่ยังรู้สึกอีกด้วย ไม่ต้องคิดมาก ใช้มันก็พอ ใช้งาน นี่มันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็รู้สึก ร้อนจัง มีอะไรรู้สึกบางอย่างแปลกๆ ร่างกายของฉันกำลังเปลี่ยนไป คุณได้รับความรักจากสวรรค์ เจ้าหญิงแห่งสวรรค์ คุณได้รับกายภาพเทพสวรรค์ คุณสัมพันธ์ออร่า และคุณได้รับการดูดซับออร่ากลายเป็น 100% คุณได้รับทักษะตรรกะ คุณได้รับทักษะอีกมากมายนับไม่ถ้วน เฮ้ย การเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดมันรู้สึกเจ็บมาก มีทักษะเริ่มต้นสองอย่างที่น่าทึ่งสุดๆ แต่กระบวนการนี้มันรู้สึกผิดปกติเกินไป แต่จะว่าไป คนที่ทำให้ฉันเป็นผู้หญิง คนคนนั้นก็คือเธอใช่หรือเปล่าอาจืออุ๋ยไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันแน่นอน ฉันไม่เคยทำแบบนั้น ฉันไม่ใช่คนทำ หืม ลืมมันไปเถอะ มันเสียเวลา ฉันขอใช้ทักษะใหม่ซะหน่อย ฉันรอดแล้วสินะ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยเธอไป ก็แค่นั้นแหละ ฮะ ชีวิตมันเป็นแบบนี้ เธอไม่เคยคิดว่าวินาทีต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็แค่นั้นแหละ เฮ้ย มึงสงสารสภาพกูหน่อยเดี๋ยวสภาพกูเป็นจอโง่ๆแตกๆหักๆเนี่ยไอเด็กเหี้ย ดูทักษะพลังจากการเปลี่ยนสายเลือด ทักษะอันดับที่ 1 ทักษะตรรกะ รายละเอียดทักษะ ทักษะตรรกะสามารถกลืนกินพลังงานเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณ พลังงานการดูดซับในแต่ละครั้ง 2 เท่าของพลังของตัวเอง และเวลาในการระบายความร้อนของทักษะที่ไม่สามารถดูดซับความร้อนได้เกินได้คือ 12 ชั่วโมง มันคือทักษะซื้อ 1 แถม 1 ของทักษะการดูดซับมันคุ้มค่ามาก ทักษะที่ 2 ทักษะ Repelite Depolish รายละเอียดทักษะ เมื่อสุขภาพของคุณต่ำกว่า 10% การโจมตีครั้งต่อไปมีโอกาส 5% ที่สร้างความเสียหายจากการโจมตีเก่าถึง 10 เท่า เวลาในการทำเข้าร่วมคือ 24 ชั่วโมง การโจมตี 10 เท่ามันก็ดีอยู่หรอก แต่สุขภาพ 10% นี่มันต่ำเกินไป โดยเฉพาะการต่อสู้โดยระยะประชิด ถ้าไม่ระวัง มีหวังได้ตายไม่ในไม่กี่วิแน่นอน โทษประหารเกมนี้มันหนักเกินไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเดิมพันด้วยความน่าจะเป็น 5% เลย เอ๊ะ ถ้าพลาด 5% ล่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องทำเพื่อพระเจ้าของฉัน มันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ เยี่ยมเลย ต่อไปเลือกอาชีพที่เหมาะสม ถัดไป ในตอนต้นเกมของเกมมี 5 อาชีพในโลกปีศาจศักดิ์สิทธิ์ได้แก่ คลาสนักรบ คลาสนักเวท คลาสนักบวช คลาสเรนเจอร์ และคลาสพาลาดิน เลือกอาชีพอะไรดีนะ คุณสมบัตินักรบมันสูงมากแต่มีปริมาณเลือดที่ต่ำสุดๆ ดังนั้นจึงไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นคนเดียว เว้นแต่พวกนายจะเล่นแบบพาลาดิน แต่พลังโจมตีก็ไม่เพียงพอ นักเวทก็เป็นอาชีพที่แข็งแกร่ง แถมเล่นคนเดียวได้อีก มีทักษะที่รู้ตำแหน่งศัตรูได้ด้วย แต่ถ้าหากพบศัตรูที่มีทักษะต้านทานเวท บอกได้เลยคำเดียว รอความตาย และอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่จำเป็นต้องพิจารณานักบวชและคลาสพาลาดิน ซึ่งทั้งสองอาชีพนี้มีข้อจำกัดมากเกินไป ดูเหมือนว่าฉันต้องกลับไปเล่นคลาสเรนเจอร์อีกครั้ง ยืนยัน ยินดีด้วย คุณได้รับอาชีพเรนเจอร์แล้ว มันคับไปหน่อย ถ้างั้นมาดูหน้าตาของอาชีพกันก่อน ทักษะเงาอวตารซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและยืนนิ่ง และสามารถเข้าสู่สถานะซ่อนตัวตนอยู่ ทำให้ศัตรูหาตัวได้ยาก โจมตีรวดเร็ว เพิ่มความเร็วในการโจมตีระดับทักษะ การโจมตีที่แม่นยำ เพิ่มโอกาสในการโจมตีติดคริติคอลเมื่อโจมตีถึงจุดอ่อนของเป้าหมาย
เพราะฉันแน่ใจว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้
การ์ดโปรไฟล์ตัวละคร ชื่อเจ้าหญิง เพศหญิง อายุ 18 เผ่านางฟ้า ส่วนสูง 175 ร่างกาย ร่างกายเทพสวรรค์ ตัวตน เจ้าหญิงโชคชะตา เจ้าหญิงสวรรค์ เลเวล 1 อาชีพเรนเจอร์ ศักยภาพ 100,000 เสน่ห์ 2,000 โชค 666 สุขภาพ 100 เวท 100 ความแข็งแกร่ง 100 คุณสมบัติพื้นฐาน พลัง 50 ความอดทน 50 ความว่องไว 50 จิตวิญญาณ 50 ความฉลาด 50 พรสวรรค์ 50 แอททริบิวต์ขั้นสูงไม่มีทักษะตรรกะ โซไลท์เพโดไลท์ลิช เงาอวตารโจมตีแม่นยำ และการโจมตีรวดเร็ว
คุณสมบัติพื้นฐานเพิ่มขึ้น 10 เท่า ทั้งหมดคือ 50 การฆ่าศัตรูมันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป วันนี้ฉันตื่นเต้นไปหน่อย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เรา อย่างไรก็ตาม เมื่อฉันคิดว่าคุณสมบัติเหล่านี้แลกกับเลือดเนื้อของตัวเอง ฉันก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี เพราะนั่นคือไข่แดงสองฟองของฉันเลยนะเว้ย ไข่แดงสองฟองที่สูญเสียเป้าหมายในชีวิต พวกนายควรรู้ว่าในช่วงกลางเกมและช่วงท้ายเกมของเกมนี้ พวกนายสามารถตกหลุมรัก NPC และสามารถแต่งงานและมีลูกได้ ลองคิดดูว่าถ้าฉันอยู่กับลั่วซุนเหยาในสถานะปัจจุบันของฉัน นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ เวลากำลังจะหมดลงแล้ว ฉันต้องรีบอัพเลเวล ดัชนีความเจ็บปวดเท่านั้นที่ถูกเลือก ดังนั้นเหตุผลที่ควรจะเลือกคือ 100%
ยิ่งดัชนีสูงเท่าไหร่ ค่าประสบการณ์ที่ได้ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น 0% 25% 50% 75% และ 100%
แค่นี้ทุกอย่างก็พร้อมสำหรับหมู่บ้านมือใหม่ของฉันแล้ว